ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โฟร์แมน Excavator นะครับผม วันนี้มาเจอ แคทครับผม สามหนึ่งสอง สี่ ของเสียโต้งครับผม คนรู้จักกัน คันนี้อาร์มยาวเนี่ยครับ งานลอกสระเก่าครับผม เอาอะไรอะ ติดกระบะแล้วครับ มันจะทำสีมาแล้วนะครับผม มันจะเป็นสติกเกอร์ตัวดีครับ เมื่อกี้คุยกับน้าแกแล้วครับ เอา อะไรเนาะทีเนี้ยอายกล้องปะ รถติดแอร์ทุกคันครับ ไม่ให้ร้อน โอกิตาก็เลยลืมนับก่อน สภาพเนี่ยสุดยอดเลยครับ ว้าว ทีมงานเนี่ยครับรถเก่าครับแต่แอร์เย็น สบายครับ คุณจีห้าฟันครับแต่ไม่รู้ว่า ขนาดเท่าไหร่ แคทพอดีรู้คือ เรารู้กันดีครับแคทมันเจาะแข็งดีอยู่แล้วครับผม ก็อย่างนี้แหละครับผม จ้วงเอาจ้วงเอางานล้อผม รถวิ่งเยอะอยู่ครับ ไม่มีแต่ครับไม่มีแต่ ใช้วิธีการแบบเอามือไปโบกเอาครับ ไปแล้วครับ มัน ไม่ค่อยเก่งเรื่องรถดำเท่าไหร่นะครับ ไปแล้วครับ ถือว่า ค่อนข้างชันอยู่แล้วครับ โอ้จนควันออกเลย กล้องผมเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้ นี่ตอนนี้เวลาเกือบจะห้าโมงแล้วผมแต่กล้องผมมันจ้าเหลือเกินครับมันทำให้ดูเหมือนตอนเช้าแต่จริงๆมันจะมืดค่ำแล้วเหรอ โอ้ เป็นคนรู้จักครับผม เสียโต้ง ผมจำได้ครับรถส่งน้ำมันคุ้นๆ ก็เลยใช่แน่ๆแล้วแมคโครแคทด้วย จำได้แม่นเลย ส่วนขวัญใจริมโขงนี่ก็จอดครับผม ไม่มีงาน รถเสียวุฒิครับจอด รออะไรเนาะทีนี้ ครับ เปลี่ยนมุมครับ มาดูบั้นท้ายสักหน่อย ว่าแท็กเจ็ดสิบหน่อยครับ แท็กประมาณเจ็ดสิบ ถาดวางรองเท้ามีครับผมแต่ ไม่มั่นใจครับ กลัวเกือบหาย เก่านอกครับคันนี้ เก่านอกแน่ๆเลย ดูดิ ตัวหนังสือญี่ปุ่น ยังมีอยู่เลย นั่นครับ ฉายาแคทเขาเรียกว่า หนุ่มฝรั่งหนุ่มอเมริกาผมนะ เราวัยรุ่นอเมริกานั่นเอง แต่ มาแล้วครับรถดำ มาแล้ว ช่องผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยครับหรือบางทีก็อาจจะไม่ลงเลย เพราะว่า แถวนี้มันไม่ค่อยมีรถขุดแต่ผม ต่อให้มีมันก็ไม่ไปอะผมขี้เกียจ นั่นไงขี้เกียจแล้วครับลงไม่กี่คลิปก็ขี้เกียจแล้ว แล้วผมจะเป็นยูทูบเบอร์ได้ยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ยรับไม่ได้รับไม่ได้ มาแล้วครับ โชคดินด่วนนะผมทีมงาน แต่ไม่รู้ว่ารถแกหรือเปล่านะ ต้องเหยียบให้แกหน่อยครับ เดี๋ยวแกเหวี่ยงมาแล้วจะเป็นเรื่องเอา อ่า เอฟ อาร์ อาร์ ผมนะ ร้อยสามสิบหรือร้อยห้าสิบมันนะ โอ้ ตาผมเริ่มไม่ดีแล้วครับ ถอยลงมาแล้วไปครับ จัดไปเลย ตักอุ้มนะครับ แต่ยังไม่ค่อยอุ้มเท่าไหร่ เอาไปหนึ่งตัก เสียงเครื่องเพราะมากเลยครับเสียงยังดีเลย แต่ว่าอาจจะมีบุบมีเบี้ยวหน่อยนะครับ ท้ายก็ขูด แต่ว่าอะไรครับรถก็ใช้งานครับ สองตักครับผมถือว่าใช้งานได้ดีก็ดีแล้วครับผม แคทเนี่ยปัจจุบันประกอบที่จีนนะครับ ปัจจุบันประกอบที่จีน เมื่อก่อนประกอบญี่ปุ่นอเมริกาผมนะปัจจุบันเป็นจีนแล้ว ไอตัวล่าสุดก็ สามหนึ่งสาม จี ซี นะครับ เอ้ย สามหนึ่งสามเอ้ยไม่ใช่ดิ สามสองสาม จี ซี ครับผมนะ ก็ ไม่รู้หรอกครับผมผมไม่เคยเห็น ผมไม่เคยเห็นเลย ตอนนี้ก็คือเทคโนโลยีมันต้องแบบสุดยอดมากแน่ๆแล้วก็ ช่างแถวบ้านไม่ได้แดกแน่นอนครับผมต้องเรียกช่างศูนย์อย่างเดียว ก็ไฟฟ้าซับซ้อนมาก เอาละไงลืมนับตัก เอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้ว เสียงดังๆแล้วพูดบ่อยจำไม่ได้แล้วครับผม ความจำยิ่งสั้นอยู่ด้วย อืม เฮ้ยบุ้งกีเขาเป็นแหลมๆนะครับ บุ้งกีเจาะดินนะครับ ไปแล้วมีคลิปลงแล้วล่ะ พรุ่งนี้มาอีกครับวันละคลิป อืมรับนี่ไป กี่นาทีแล้วเนี่ย แปดนาทีแล้วครับ เอาสักสิบนาทีแล้วกัน กล้องโทรศัพท์ผมมันแบบ กล้องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผมนะ อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มากเลย กลัวกลัวแต่ว่าเปิดมาแล้วเสียงมันยอกแงกยอกแงกอย่างเงี้ยนะครับผมโคตรไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย โอ้ อย่างเช่นไอคลิป ห้าจี ที่ไปเวียดนามเนี่ยครับรู้เสียดายครับคนดูเยอะแต่ภาพมันแบบ ขออนุญาตครับหมาไม่แดกมากเลยครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะลองถ่ายใหม่ครับผมนะอยากได้โทรศัพท์ใหม่ด้วย อ่าอ่ะ เปลี่ยน เราเลิกคุยเรื่องส่วนตัวแล้วมาดูรถแมคโครกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ทำทางใหม่ครับ อืม ลูกลังทั้งนั้นเลยครับผม ลูกลังทั้งนั้นเลย ไม้ เอามาแคะปุ้งกีครับผมเผื่อดินมัน ดินติดปุ้งกีครับเอามาแคะ โอ้ เหงื่อไหลสดๆเลยครับ สุดยอดจริงๆ โอ้สิบนาทีแล้ว เนี่ย ไปเลยครับ ยาวๆเลย ครับ โอ้ รอครับ เดี๋ยวจะขอตัดจบตอนนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ่ายอีกรอบหนึ่ง